ปล่อยให้ยืมแถมยังช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้อีกด้วยใจดีแบบนี้ มีแค่เปแอสเชเท่านั้นวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม 2566 ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายฟุตบอลชื่อดังออกมารายงานว่า เคเลนาบาส ผู้รักษาประตูดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 สมัยยืนยันความคิดที่จะย้ายไปอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้ว แม้ว่าในนามทีมชาตินาบาสจะยังเป็นมือหนึ่งที่เหนียวแน่นและยากที่มีคนมาต่อกร แต่ในนามสโมสรนาบาสตกเป็นมือสองของจานลุยจิดอนนารุมมาที่ปารีสแซงแชร์กแมงมาอย่างยาวนานพักใหญ่ และยังไม่มีทีท่าจะสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงได้เลย จึงส่งผลให้ต้องการจะย้ายออกจากทีมขณะเดียวกัน มือหนึ่งคนปัจจุบันของนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างดีนเฮนเดอร์สัน ที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดันพบกับปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนตัว ทำให้คาดว่าจะไม่ได้ลงไปอีกพักใหญ่ และทำให้ทีมต้องการนายทวารมือหนึ่งคนใหม่มาแทนในตำแหน่งนี้ เพื่อช่วยให้ทีมรอดตกชั้น ซึ่งมีรายงานว่าปารีสแซงแชร์กแมงจะเจรจาและพูดคุยกันในเร็วๆนี้ เพื่อที่จะหาข้อสรุปก่อนจบตลาดรอบนี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าบอร์ดบริหารเปแอสเชยินดีที่จะจ่ายค่าเหนื่อยทั้งหมดให้ในการปล่อยยืมไปอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์อีกด้วยสำหรับเคเลนาบาสปีนี้ในวัย 36 ปีได้ลงเล่นให้กับเปแอสเชไปแค่เกมเดียวเท่านั้นในฟุตบอลถ้วยของฝรั่งเศส และเสีย1ประตูในเกมนั้นอีกด้วย Chelsea เตรียมให้แข้งของทีมเข้าเยี่ยมชมพร้อมฝึกซ้อมในแคมป์ทหารบกในอังกฤษ มีช่วงว่างหลังร่วง FA คัพ 2022 ถึง 23 รอบ 3 หลังจากที่ Chelsea ทีมอันดับ 10 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกรอบ FA คัพ 2022 ถึง 23 รอบ 3 ด้วยการบุกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-4 อีกทั้งโปรแกรมในลีก 3 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 ฟอร์มยังไม่อยู่ในจุดที่ควรจะเป็นโดยการร่วง FA คัพรอบ 3 ทำให้สิงโตน้ำเงินคราม จะมีเวลาว่างจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก่อนจะกลับมาในศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ล่าสุดซันสปอร์ตรายงานว่า นักเตะ Chelsea เตรียมเข้าเยี่ยมค่ายทหารบกเพื่อชม และร่วมกิจกรรมฝึก โดยมีสาเหตุหลัก คือหวังเสริมความแข็งแกร่งทางจิตใจ และยังช่วยละลายพฤติกรรมให้นักเตะใหม่อย่างชูอัลเฟลิก มิไคโลมูดริก หรือเบอร์นาบาเดียชิน ที่เสริมทัพมาในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวมูลค่ากว่า 190 ล้านปอนด์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเพื่อนร่วมทีมให้เร็วเท่าที่จะทำได้เพื่อยกระดับทีมให้กลับไปมีฟอร์มที่เปรี้ยงกว่านี้ โดยค่ายทหารที่ Chelsea จะเดินทางไปคือมณฑลทหารบกบอดอนและลองเมาตั้งอยู่ในเมืองมณฑลทหารบกบอดอนและลองเมาใกล้เมืองลิดห่างจากกรุงลอนดอนเมืองหลวงของอังกฤษมาทางตะวันตกประมาณ 60 ไมล์ โปรแกรมต่อไป Chelsea จะเปิดบ้านพบฟูแลมในศึกพรีเมียร์ลีก 2022-23 แมตช์เดย์ที่ 22 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ เช้ามืดวันที่ 3 กุมภาพันธ์ เวลา 3 นาฬิกา